พื้นที่นะครับก็จะมีบางส่วนที่เป็นนโยบายที่เรามองว่าน่าจะเติมเต็มหลายอย่างนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเพื่อความนิ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปพูดกันวันที่แปดมกราคมครับซึ่งเรื่องนี้ก็รับรองว่าเป็นการที่เราจะดูแลพี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงครับ
ทำไมถึงเลือกเป็นวันที่แปดครับมันหนึ่งเดือนพอดีหลังจากก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นครับคือคือเราดูเวลาที่เราจะลงพื้นที่นะครับก็ บางท่านนะครับก็ไปที่ภาคเหนือก่อนอีสานก่อนของผมจะอยู่ตรงกลางเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไปตามจังหวัดต่างๆนะครับก็เป็นไปตาม แนวทางที่เราวางไว้เฉยๆครับครับ
กังวลไหมครับเพราะว่าอย่างพรรคอื่นก็จะมีการเปิดนโยบายไล่เลี่ยกันอย่างพรรคประชาชนเองก็เปิดหลังเราวันที่สิบเอ็ด
ครับครับเรื่องเรื่องนี้ไม่ไม่กังวลครับแล้วก็เป็นเป็นสิทธิ์ของแต่ละพรรคอยู่แล้วในขณะเดียวกันสิ่งที่เรามองก็คือเราก็มองไปข้างหน้าในนโยบายบางอย่างพอเราลงพื้นที่แล้วเรามองว่านโยบายเรายังขาดอะไรอยู่เราก็เพิ่มเติมนโยบายเพื่อสามารถเติมเต็มได้กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เป็นนโยบายที่ใช้ได้ทั้งเขตกรุงเทพนะครับแล้วก็รวมถึงจังหวัดต่างๆนะครับก็มีประเด็นปัญหาตรงนี้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราพยายามเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายไปของนโยบายนะครับแล้วก็จะถือโอกาสวันที่แปดเนี่ยประกาศนโยบายใหม่ตรงนี้ด้วยครับ
กระแสชาตินิยมในช่วงนี้ครับมันจะทำให้กลบนโยบายที่เรากำลังจะนำเสนอประชาชนไหม
เรื่องเรื่องนี้ไม่ไม่มีปัญหาครับเราพยายามอยากจะ อยากจะพูดเรื่องเกี่ยวกับว่าวันนี้มีหลายอย่างนะครับอย่างเช่นผลิตภัณฑ์เรื่อง Made in Thailand ต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเรามีความจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือนะครับให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยสนับสนุนเยอะๆนะครับโดยวันนี้เรามาที่คลองเตยนะครับวันนี้ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับวิสาหกิจชุมชนต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าชมเชยแล้วก็ แน่นอนว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องให้การสนับสนุนเต็มนี้อย่างเต็มที่นะครับ วันนี้พอลงพื้นที่เนี่ยเราก็ได้เห็นปัญหาต่างๆมากมายนะครับเรื่องเกี่ยวกับการเข้าถึงคมนาคมขนส่งนะครับเรื่องเกี่ยวกับการพยาบาลเรื่องเกี่ยวกับการทำกายภาพบำบัดต่างๆนะครับเรื่องเกี่ยวกับการ ล้างไตที่อยู่อาศัยต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เป็นความเดือดร้อนจริงๆในเรื่องเกี่ยวกับรายจ่ายค่าใช้จ่ายนะครับเพราะฉะนั้นการมองนโยบายในสายตาของพี่น้องประชาชนจึงเป็นสิ่งสำคัญครับแล้วก็วันนี้ก็มีท่านสุริยะนะครับแล้วก็มีคุณกระติ๊บนะครับเบอร์สี่นะครับของทางคลองเตยด้วยนะครับวันนี้เราก็มากันแล้วก็มีทีมที่ดูแลเรื่องนโยบายนะครับต่างๆนะครับอยู่ข้างหลังผมครบถ้วนนะครับวันนี้ทุกคนมาเต็มที่เพื่อที่จะดูว่าวันนี้เราได้ส่งมอบนโยบายที่ถูกต้องจริงๆให้กับพี่น้องประชาชนหรือยังนะครับสำหรับเรื่องว่า โพลจะเป็นใครไม่เป็นใครเนี่ยผมคิดว่ายังเร็วเกินไปนะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้เรายังมีเวลาอีกหนึ่งเดือนเพื่อที่จะพิสูจน์ให้พี่น้องประชาชนเห็นว่านโยบายของเราเนี่ยสามารถที่จะส่งมอบถึงพี่น้องประชาชนได้อย่างแท้จริงครับ
เห็นชาวบ้านบอกว่าอาจารย์เชนแบบดัง ดังไวอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกยังไงบ้างลงพื้นที่วันนี้ถือว่าพอใจไหมครับ
ก็ดีใจครับดีใจนะครับไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับผู้สมัครด้วยนะครับผู้สมัครก็ลง ลงรายละเอียดต่างๆนะครับแล้วก็สิ่งนี้ผมคิดว่าจำเป็นแล้วก็สำคัญมากการที่เราได้ลงมาที่พื้นที่ในหลากหลายเนี่ยก็ต้องเรียนว่าพื้นที่มีเยอะนะครับวันนี้ท่านหัวหน้าพรรคก็ไปหนึ่งที่นะครับท่านสุริยะวันนี้มาด้วยกันกับผมเพราะว่าเป็นความเชี่ยวชาญของท่านแล้วก็ท่านเคยทำเรื่องนี้มาก่อนนะครับเราก็จะเสริมแรงกันแบบนี้แล้วก็ดีใจครับที่พี่น้องประชาชนให้การตอบสนองที่ดีนะครับแล้วก็ทุกคนก็จำเราได้ครับอันนี้ก็ทำให้เรามีกำลังใจแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นครับ
อาจารย์คะล่าสุดวันนี้ผลนิด้าโพลสำรวจความเห็นคนที่ชาวสงขลาอยากให้เป็นนายกอย่างนี้ค่ะแล้วแคนดิเดตจากเพื่อไทยก็ยังไม่ได้ติดในโผเราจะทำยังไง
ครับ
ในพื้นที่ตรงนั้นนะคะให้ได้คะแนนมาบ้าง
ครับต้องทำงานมากขึ้นครับต้องทำงานมากขึ้นครับแล้วก็ตรงนี้ก็แน่นอนว่าเป็นสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนครับ สิ่งใดที่โพลออกมาน้อมรับทุกเรื่องนะครับแล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุงนะครับแล้วก็มีหลายโพลเหมือนกันที่ออกมาขนานกันนะครับเราก็มีคะแนนนำนะครับซึ่งตรงนี้ก็แน่นอนว่าเป็นสิ่งที่เป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ
ถามถึงสถานการณ์ล่าสุด
ครับ
อาจจะมีความไม่นิ่งเรื่องการต่างประเทศอย่างนโยบายเรื่องของอเมริกากับเวเนซุเอลาครับ
ครับ ครับ
ทางเพื่อไทยมีหลักนโยบายเกี่ยวกับอะไรถ้าสมมติได้เข้าไปเป็นรัฐบาล
ครับเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้าง เปราะบางแล้วก็เซนซิทีฟพอสมควรนะครับก็ในทีมต่างประเทศของพรรคนะครับตรงนี้คอยมอนิเตอร์อยู่แล้วก็ตอนนี้เราก็ยืนยันในจุดยืนเหมือนที่กระทรวงต่างประเทศนะครับเป็นคนที่ประกาศจุดยืนตรงนี้ไปนะครับเพื่อที่ประเทศไทยเนี่ยจะได้เป็นหนึ่งเดียวครับ
ไทยควรไทยไทยควรวางตัวแบบไหนครับในในจุดนี้ครับ
ครับแน่แน่นอนครับว่าตอนนี้ก็ ในสิ่งที่กระทรวงต่างประเทศแถลงเนาะเราก็เห็นด้วยนะครับว่าเรื่องเกี่ยวกับ สิทธิ ในส่วนของการที่จะ เคารพพี่น้องในประเทศนั้นนะครับตรงนี้ก็ต้องเป็นเสียงเขาด้วยนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะเป็นเรื่องที่เรามองว่า เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายต่างประเทศนะครับแล้วก็เรื่องของ ยู เอ็น เนี่ยนะกฎบัตร ยู เอ็น เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยได้แถลงไว้นะครับเราก็ แน่นอนว่าต้องคอยสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจครับครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
การสิ่งทำให้เกิดสิ่งแวดล้อมที่ดี ก็เลยมีการสนับสนุนให้ประชาชนดูแลจัดการขยะ ทำให้ชุมชนสะอาดขึ้นไปเยอะมากเลย แล้วก็นี่ นี่นี่นี่สาวข้างหน้านี่เขาจัดการ นี่ด้วยเพราะขยะมันถูกมายังไง แค่มาคัดแยกก็ก็จะมา เพราะถ้าเรามีเครื่องมือตรงนั้นมันก็จะถูกงานมันถูก
ตามกฎหมายล้านเก้า
ตรงเนี้ยเราก็อยากจะให้เป็นส่วนกลางของของคนคลองเตย เอาขยะมาขายที่นี่ แต่เรายังขาดแรงงานขาดแรงเงิน แล้วก็เครื่องเนาะ แล้วส่วนที่เรา เราจะนำไปขายด้านนอก ถ้าขายในพื้นที่มันโดนกดราคา
จะขนส่งอะไรเราก็ไม่มีไง
ก็
รถเล็กๆอ่ะ
อืม
กระบะสี่ล้อโลมันก็ไม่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 
ก็ ก็ส่วนหนึ่งคือนอกจากเรารับส่วนส่วนต่างส่วนที่มีพื้นที่ไหนที่อย่างอย่างบางมันจะมี ไปทำเป็นไม้เทียมมานะ
สามสองหนึ่งกดไลค์ครับ โอเค ขอสามสองหนึ่งเดินหน้าหน่อยครับหนึ่งสองสาม โอเค